สวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับ3ดอก2จุดมีบาเลตปืนเดียวเลยนะครับ1กระบอกแต่ว่าปืนวันเป็นปีนะครับเน้นว่าปืนวันเป็นปีนะครับกับราคา 4,500 นะครับผม บอกเลยว่าช้าหมดอีกแล้วนะครับผม3ดอก2จุดเยอะสวยๆคิว140,000นะครับคิด 66% headshot 42% point 400,000นะครับฉายาครบหมดทุกช่องมาดูปืนนะครับผม บอกเลยว่าปืนเป็นปีครับอาร์คถาวร1 1 6 17 15 1อันนี้รีบหน่อยนะครับจะได้ไปนอนเนาะรีบนอนนี่มันจะตี 1แล้ว6 50 6 8 2อาร์คเปอร์เบเกอร์30 1 1 22 7 3 1 9 3 4 15 13 15 1อาร์เดโมนิก30 2 3 30 21 38 30 1 7อาร์คไฮบีแมน30 34 MP7 ครับผม คิดพี90ถาวรคิดทองโหดๆครับ131วันนับ4เดือนกว่านะครับผม IC 2 1 1 1 7 8 3 1 9มิดบูมิไนบู22วัน3 8 1 7 15 1 1 1 2 9 1 14 3 1 30 8 7 1 2 14 1 2 1นี่ครับ บาเลตนะครับผม sniper ที่แรงที่สุดนะครับสาย snipe ของต้องมันต้องมีนะของมันต้องมีบอกเลยของมันต้องมีจริงๆครับ1 7 6 XM 200 1 31 1 10 32 15 1 10 6 7นี่ขนาดไปเร็วนะเนี่ยปืนมาเป็นปีของเยอะเลยครับบอกเลย1 1 1 30 1 18 1นะครับอัลติแม็ก100พกโม่ก๊อกพกบอมครับ1 1 4 7 3เทค9ครับผมพกโหดๆพกใหม่ครับ7 4 3 6 15 1 1 3 2 1 15 1 25 1 6 3 9 7ตัวละครครับผม132ฝั่งละ45วัน30วันยังไม่เปิดเบเล่ครบทุกใบดูหน้ากากครับผมหน้ากาก IC 24วันนะครับตัวถึกยิงแรงครับหน้ากากแข่งนะครับผม24วัน3 1 1 3 1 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 3 1 9 7 3 3 24 1 2 3 3 7 2 21 3 1 1 1 355 8มาดู item ครับ26 15 24 20 item พร้อมรบเลยนะครับเนี่ย23 23 24เกือบเดือน1 3วัน4ชิ้นครับเลือด10 1วัน2ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน3ชิ้น3วัน8ชิ้น95ชิ้น 4,500 โอนหรือวอลเล็ต 5,500 ทรูช้าหมดนะจ๊ะวัยรุ่นช้าหมดจริงๆนะครับบอกเลยมันขายโคตรง่ายเลยนะ